สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ เรามีเนื้อหาในคอนเทนต์ที่เป็นคำถาม ซึ่งเป็นคำถามยอดฮิตครับที่ชาวต่างประเทศเนี่ยมักจะถามกันเกี่ยวกับประเทศไทยครับ นั่นก็คือคำถามหรือข้อสงสัยที่ว่าทำไมประเทศไทยถึงไม่เคยตกเป็นอาณานิคม หรือไม่เคยเสียเอกราชให้กับชาติตะวันตกครับ เดี๋ยววันนี้เราไปฟังความคิดเห็นกันครับ ทางchannel ของเราเนี่ยได้คัดเอาความคิดเห็นที่น่าสนใจมานะครับ และเป็นความคิดเห็นของชาวต่างประเทศทุกคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ ความคิดเห็นแรกครับนะครับ เขาได้กล่าวว่า คำตอบอาจจะแบ่งได้ออกเป็น2ข้อใหญ่ อย่างแรกก็คือ ราชอาณาจักรสยามนั้นตั้งอยู่ในจุดบรรจบกันระหว่างผลประโยชน์ของอังกฤษกับฝรั่งเศสพอดี ข้อ 2 ก็คือ พระมหากษัตริย์ของสยาม ทรงเป็นยอดของผู้นำทางการเมือง ที่มีวิสัยทัศน์ในการเล่นเกมการเมือง ตอบโต้มหาอำนาจทั้งสองประเทศ ให้ขัดกัน แทนที่จะพยายามต่อต้านอำนาจด้วยวิธีการทางทหาร พระมหากษัตริย์ของไทยทรงบริหารจัดการในการที่จะวางตำแหน่งแห่งที่ของอำนาจให้กับอังกฤษและฝรั่งเศส ตัวอย่างเช่น การที่สยามได้เชิญชาวฝรั่งเศสและชาวอังกฤษเข้ามาร่วมปฏิรูประบบกฎหมายของสยาม ระบบเศรษฐกิจ การพัฒนาประเทศ รวมถึงการปฏิรูปและจัดระเบียบกองทัพสยาม มหาอำนาจทั้งสองได้เข้ามามีส่วนร่วมในทุกย่างก้าวของการพัฒนาประเทศสยาม แม้ราชอาณาจักรสยามจะถูกบังคับให้ต้องยอมสละดินแดนบางส่วน แต่ประวัติศาสตร์ก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่า แผนการของกษัตริย์สยามประสบความสำเร็จ เพราะประเทศไทยไม่เคยเลยที่จะต้องคุกเข่าก้มหัวหรืออ่อนน้อมให้กับผู้ปกครองจากต่างชาติ ตลอดยุคสมัยของการล่าอาณานิคม ความคิดเห็นถัดไปครับได้กล่าวว่า ประเทศไทยหรือประเทศสยาม อยู่ภายใต้การปกครองของกษัตริย์ราชวงศ์จักรีตลอดช่วงระยะเวลา เมื่ออังกฤษเข้ามายึดครองมาลายาหรือมาเลเซีย รวมถึงพม่า พวกเขาไม่สามารถเข้ามายึดครองประเทศไทยได้ แต่อังกฤษก็ยังคงมีอิทธิพลเข้ามาในประเทศไทย คุณยังจำหนังเรื่อง Anna and the King ได้ไหม และต่อมาเมื่อฝรั่งเศสเข้ามายึดครองอินโดจีน ฝรั่งเศสก็ไม่สามารถเข้ามายึดครองประเทศไทยได้ และจนถึงเมื่อกองทัพญี่ปุ่นบุกเข้าโจมตีเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง กองทัพญี่ปุ่นเพียงแค่เดินทัพผ่านประเทศไทยและบุกโจมตีมาลายาเท่านั้น ฉันเคยได้ยินมาว่าพระมหากษัตริย์ไทยนั้นไม่ได้ต่อต้านหรือโต้กลับกองกำลังญี่ปุ่นเลย แม้กระทั่งในระหว่างสงครามเวียดนามช่วงทศวรรษที่ 1970 สหรัฐอเมริกาก็เป็นพันธมิตรกับประเทศไทย เพราะฉะนั้นประเทศไทยจึงถูกขนานนามในประเด็นที่ว่า ไม่เคยถูกยึดครองโดยต่างชาติเลย และดูเหมือนว่าคนไทยนั้นเป็นคนที่สามารถจะผูกมิตรกับทุกผู้ทุกคนและทุกประเทศได้ตลอดเวลา ความคิดเห็นถัดไปครับได้กล่าวว่า มีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้เกิดผลเช่นนี้ อย่างแรก ประเทศไทยนั้นอยู่ในสถานะของการเป็นรัฐกันชนระหว่างอาณานิคมอังกฤษทางตะวันตก และอาณานิคมฝรั่งเศสทางตะวันออก ทั้งอังกฤษและฝรั่งเศส ต่างก็ต้องการที่จะหลีกเลี่ยงข้อพิพาทหรือการปะทะซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้น ประเทศไทยจึงทำหน้าที่ในการเป็นพื้นที่กั้นระหว่างอำนาจทั้งสอง และประเทศไทยก็เพียงแต่ถูกบังคับให้ต้องสละดินแดนบางส่วนเท่านั้น ประการที่สอง พระมหากษัตริย์ของไทยนั้นเป็นนักการทูตที่น่าทึ่ง ซึ่งต่างจากประเทศจีน กษัตริย์ไทยนั้นตระหนักว่าจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงประเทศเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกยึดครองหรือการตกเป็นอาณานิคม พระมหากษัตริย์ของประเทศไทยทรงดำเนินการปรับเปลี่ยนรูปแบบของประเทศ จากเดิมที่ไม่มีพรมแดนแน่นอนชัดเจน ให้เปลี่ยนไปเป็นประเทศที่มีเส้นเขตแดนชัดเจน อย่างเช่นประเทศในยุโรป โดยกษัตริย์สยามได้นำเอาชาวอังกฤษและชาวฝรั่งเศสเข้ามามีส่วนร่วมในการปฏิรูป จัดระบบระเบียบต่างๆ ซึ่งนั่นยิ่งทำให้ประเทศไทยนั้นมีความสัมพันธ์ที่แน่นหนากับมหาอำนาจทั้งสองเพิ่มขึ้นไปอีก และประการที่ 3 เอกราชของประเทศไทยนั้นได้รับการรับรองจากอังกฤษและฝรั่งเศส ภายหลังจากกรณีพิพาทระหว่างสยามกับฝรั่งเศส ซึ่งประเทศไทยต้องสูญเสียดินแดนลาวให้กับฝรั่งเศส แลกกับการที่อังกฤษและฝรั่งเศสให้การรับรองเอกราชของประเทศไทยในเวลาต่อมา ความคิดเห็นถัดไปครับได้กล่าวว่า คนไทยนั้นน่าจะตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุด แต่ผมในฐานะคนมาเลเซีย ประเด็นนี้ถูกนำมาถกเถียงในชั้นเรียนระดับมัธยมศึกษาของผม เท่าที่ผมจำได้ อิสรภาพของสยามนั้นเกิดจากความพยายามในการปกป้องอธิปไตยของประเทศ โดยเฉพาะการนำของคิงจุฬาลงกรณ์ วงเล็บนิดนึงนะครับ คิงจุฬาลงกรณ์ก็คือชื่อเรียกของในหลวงรัชกาลที่ 5 ครับ ซึ่งชาวต่างประเทศจะใช้เรียกกันนะครับ พระราชบิดาของคิงจุฬาลงกรณ์ก็คือคิงมงกุฎ ซึ่งคุณสามารถหรืออาจจะรู้จักกษัตริย์พระองค์นี้ได้จากละครเวทีอันโด่งดังเรื่อง The King and I ซึ่งในขณะนั้นเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีความรอบรู้และได้รับการศึกษาแบบสมัยใหม่มากที่สุดในประเทศ ผู้ปกครองของสยามในเวลานั้นกระทำการอย่างหลักแหลมและเต็มไปด้วยไหวพริบ พวกเขาสามารถที่จะกำกับหรือจัดทำสนธิสัญญาต่างๆกับมหาอำนาจจากทั่วโลก ทำให้อังกฤษ ฝรั่งเศส หรือแม้แต่ญี่ปุ่น ไม่สามารถที่จะบุกเข้ายึดครองประเทศไทย และสยามยังสามารถรักษาสถานะเดิมของตนเองในเวทีระหว่างประเทศได้เป็นอย่างดี ตามสนธิสัญญาระหว่างญี่ปุ่นกับประเทศไทย ทำให้พวกเขาสามารถใช้มันเป็นเครื่องมือในการบุกเข้าโจมตีและยึดครองบางส่วนของมาลายา โดยรวมแล้วความสามารถของกษัตริย์ในด้านต่างๆของประเทศไทยมีส่วนสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยนั้นกลายเป็นประเทศที่สามารถรักษาอำนาจอธิปไตยของตนเอง ตลอดไปถึงช่วงประวัติศาสตร์สมัยใหม่ ความคิดเห็นถัดไปครับได้กล่าวว่า เราอาจจะเรียกมันว่าเป็นการทูตแห่งการฉวยโอกาส ประเทศไทยนั้นมักจะทำตัวเป็นพันธมิตรกับชาติที่แข็งแกร่งที่สุดในแต่ละช่วงเวลา ก่อนที่จะถึงยุคของการล่าอาณานิคม ประเทศไทยเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นกับราชวงศ์หมิงของจีน หรือจักรวรรดิมาจาปาหิตในประเทศอินเดีย ขึ้นอยู่กับว่าอาณาจักรไหนที่จะมีอิทธิพลสูงสุดในภูมิภาคในเวลานั้น เมื่อจีนและอินเดียเสื่อมอำนาจลง และชาติจากยุโรปเริ่มเข้ามา สยามก็หันหน้าเข้าไปหาอังกฤษ เรื่อยมาจนถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศไทยก็เปลี่ยนไปเข้ากับญี่ปุ่นอย่างรวดเร็ว เมื่อญี่ปุ่นพ่ายแพ้สงคราม ไทยก็หันหน้ากลับไปหาอเมริกาอย่างรวดเร็วอีกครั้ง แม้กระทั่งในตอนนี้ประเทศจีนกำลังเติบโตอย่างแข็งแกร่ง และเราก็สามารถเห็นได้ชัดว่าประเทศไทยกำลังเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นกับประเทศจีน ความคิดเห็นต่อไปครับได้กล่าวว่า ผมอยากจะให้คำตอบโดยไร้เหตุผล เพราะผมคิดว่าประเทศไทยรอดมาได้ เพราะสาวไทยนั้นสวยมากๆ ความคิดเห็นถัดไปครับได้กล่าวว่า ประเทศไทยนั้นสามารถรักษาเอกราชของตนเองไว้ได้ ด้วยการยกดินแดนบางส่วนให้กับอังกฤษและฝรั่งเศส ประเทศไทยถูกใช้เป็นรัฐกันชนระหว่างสองมหาอำนาจ และตั้งอยู่ในทำเลที่ยอดเยี่ยมสำหรับการค้ากับทั้งสองชาติ กษัตริย์รัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5 ทรงมีความเข้าใจสถานการณ์ และดำเนินการปกป้องราชอาณาจักร โดยการสร้างเครือข่ายพันธมิตรกับมหาอำนาจต่างๆในยุโรป รวมถึงสหรัฐอเมริกา ขณะที่อินโดจีนฝรั่งเศสถูกโจมตีและยึดครองจากแรงกดดันของฝรั่งเศสในเรื่องดินแดนช่วงทศวรรษที่ 1850 หลังจากฝรั่งเศสต้องผิดหวังในการยึดครองดินแดนของประเทศจีน ซึ่งแตกต่างจากอังกฤษ ฝรั่งเศสจึงจำเป็นที่จะต้องแสดงให้เห็นถึงอำนาจที่เท่าเทียมกันกับอังกฤษ ด้วยการกระทำการยึดครองเวียดนาม กัมพูชา และลาว ซึ่งผู้ปกครองชาวฝรั่งเศสนั้นก็ปกครองดินแดนเหล่านั้นด้วยการจ่ายเงินให้กับผู้ทรงอิทธิพลในแต่ละพื้นที่ และการปราบปรามประชาชนอย่างรุนแรง ครับท่านผู้ชมครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือความคิดเห็นนะครับของชาวต่างประเทศนะครับที่เราคัดมาให้รับชมและรับฟังกันในวันนี้นะครับในประเด็นที่ว่าทำไมประเทศไทยถึงไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตกนะครับ ยังมีความคิดเห็น ในประเด็นนี้อีกจำนวนมากนะครับซึ่งเป็นความคิดเห็นที่น่าสนใจด้วยแชมป์อาจจะนำเอามาทำเป็น EP ต่อๆไปให้ได้รับชมกันในประเด็นนี้ครับเพราะคิดว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจและได้เห็นมุมมองที่หลากหลายของชาวต่างประเทศเกี่ยวกับประเทศของเราด้วยครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันนะครับฝากกด Subscribe นะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆนะครับตามออกมาอีกเยอะๆครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ